เฮ้ย เย็นนี้กินอะไรดี เดี๋ยววันนี้ขอดูก่อนนะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ชาบู
หมูกระทะ ปิ้งย่างไหม
ข้าวราดแกงราดหน้าสุกี้
หรือว่าหรือว่า เค เอฟ ซี ดี เยอะเกินเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน
โอเค
พวกมึงนั่นแหละขอทาน
ขอนั่งหน่อยค่ะ
อย่าไปเข้าใกล้เลยมึง
อีสกปรกอ่ะ
เมื่อกี้จอดไว้ตรงไหนแล้วนะ
รถจอดอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
อีกไกลไหมอ่ะ
อีกไม่ไกล
เออขอตังค์จ้า ขอตังค์ ขอตังค์หน่อย ขอบคุณมากจ้าใจดีมาก คนที่ตามหาเจอหรือยัง
ยังค่ะคุณหนู
ทำไมยังไม่เจอนะ ขอทานอีกแล้ว ขอทานหน่อย ขอบคุณมากนะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้า
เฮ้ยทำอะไร เฮ้ยอย่านะอย่านะ
ใจเย็นๆค่ะท่านผู้ชม ท่านอาจจะสงสัยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ฉันก็ไม่ต่างจากท่านหรอกค่ะ
ทำไมพี่เป็นอย่างนี้กันล่ะ อยากรู้ใช่ไหมแกอยากรู้ใช่ไหม
แกไม่รู้สักเรื่องจะตายไหม อ๋อ จะซ้ำเติมนะใช่ปะ
ไม่ใช่ ฉันไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะ
ปากดีแบบนี้อยากปากแตกใช่ไหม
พอเถอะลูก ปล่อยเขาไปเถอะทุกคนต่างมีทางเดินของตัวเอง
แต่เราไม่ได้เลือกทางนี้นะแม่
มันคือบททดสอบของเรา เชิญพวกคุณกลับไปเถอะค่ะ เราต้องไปทำหน้าที่ของเราต่อ ไปเถอะ งั้นเราไปกัน
ว่าแล้วแม่ต้องเป็นคนพวกนั้นแน่นอน
แม่ไม่อยากรับของจากเขาเลย เอ๊ะวันนี้ไปไหนกันนะ เฮ้ย คุณ
ท่านแม่
ขอบคุณมากนะสำหรับความหวังดีของคุณ แต่อาหารที่คุณซื้อจากการสูบเลือดสูบเนื้อคนจนเนี่ย เอากลับไปเถอะ เราไม่อยากได้ ฉันไม่เข้าใจว่าคุณหมายถึงอะไร ฉันไม่เข้าใจจริงเหรอว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฉันบ้าง
อยากรู้จริง
เมื่อก่อนฉันก็เป็นคนปกติเหมือนคุณนั่นแหละ แต่คุณก็รู้ดีอยู่แล้วว่ามีการมีงานทำ แต่เศรษฐกิจเริ่มแย่ บททดสอบก็หนักขึ้น ไหนจะค่าเรียน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าใช้จ่ายต่างๆ อื่นๆ เหมือนชีวิตถูกบังคับให้เดินในเส้นทางที่ไม่อยากเดิน มันคือเส้นทางที่ทำงานบนหลังคน เหมือนขี่บนหลังเสือ เมื่อเลือกที่จะลงต้องยอมรับ แล้วสุดท้ายก็ไม่ต่างกัน เพราะ ยังติดอยู่ในระบบดอกเบี้ย ไหนล่ะที่จะช่วยเหลือ ทำงานหนักแค่ไหน สุดท้ายก็เอาไปหมด
ทีนี้ก็เหลือแค่คุณแล้วนะว่าจะเลือกเดินเส้นทางไหน จะเดินเส้นทางนี้หรือว่าจะวางมือ ฉันก็ไม่มีอำนาจจะมาบังคับใครหรอกนะ แต่ยังไงอะ ขอให้พระเจ้าจงช่วยเหลือให้เจอในทางที่ดีนะ
คุณรู้ไหมว่าฉันไม่เคยมีความสุข ยิ้มได้เต็มที่เลยสักวัน เพราะฉันไม่รู้ว่าต้องมีใครเสียหายจากระบบแย่ๆแบบนี้ ถ้าวันหนึ่งฉันมีทางเลือก ฉันจะทำให้รู้ และใช้เงินจากงานที่ดี ดึงคุณกลับมาให้ได้ ฉันสัญญา
ไปลูก
ข้อคิดของเรื่อง จุดจบของการเลือกเดินในทางที่ผิด ถึงแม้ตัวเองจะแก้ไขอะไรไม่ได้ในตอนที่สาย ก็ต้องมานั่งขอทาน ขอข้าว ขอน้ำ ในยามมีเท้ามีมือดี แต่หางานที่ดีไม่ได้ ต้องมานั่งขอทาน ยากจนแบบนี้กับในสิ่งที่ตัวเองไม่สามารถไปทำมาหากินอย่างอื่นได้ ทั้งนี้อยากให้ทุกคนที่มีมือมีเท้า ที่ยังทำมาหากินได้ ก็ต้องตั้งใจทำงานต่อไป เก็บเล็กผสมน้อย จะได้ไม่ต้องมานั่งขอทานจากคนอื่นแบบนี้
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับละครคุณของพวกเราวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณที่รับชมนะคะ ดิฉันนางสาวกัลยาณีศรีทองรหัสนิสิตหกห้าหนึ่งศูนย์สามหนึ่งหนึ่งสองสามค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชาลิสา สมกุลนะคะรหัสนิสิตหกห้าหนึ่งศูนย์สามหนึ่งหนึ่งสามสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิติมาทองเอื้อค่ะ รหัสนิสิตหกห้าหนึ่งศูนย์สามหนึ่งหนึ่งสี่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุชนาถ นิ่มนวล รหัสนิสิตหกห้าหนึ่งศูนย์สามหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปณิสราคงบัน รหัสนิสิตหกห้าหนึ่งศูนย์สามหนึ่งหนึ่งห้าสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฤทัยทิพย์พงศักดิ์ รหัสนิสิตหกห้าหนึ่งศูนย์สามหนึ่งหนึ่งหกสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาดาหนูแจ่มค่ะ รหัสนิสิตหกห้าหนึ่งศูนย์สามหนึ่งหนึ่งหกเก้าค่ะ
นางสาวจิรวดีเพชรรัตน์ค่ะ รหัสนิสิตหกห้าหนึ่งศูนย์สามหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองค่ะ